สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอิ๋วก็จะมาสอนถักโบนะคะ จะเป็นโบแบบนี้นะคะ จะเป็นคนละแบบกับโบเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วอิ๋วสอนโบไปแบบหนึ่งแล้วนะคะ ลองลองกลับไปดูคลิปเก่ากันได้นะคะ ดูย้อนหลังได้ ครั้งที่แล้วที่สอนไปจะเป็นโบแบบลายแนวขวางนะคะ แล้วก็มุกตรงนี้นะคะ จะเป็นมุกรูปดอกไม้ แต่วันนี้จะมาสอนแบบนี้นะคะ เป็นโบลายแนวนอน มุกคาดสองแถวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ทำไว้แล้วหนึ่งอัน อยู่ต้องใช้สองอันนะคะ เพื่อตกแต่งหูกระเป๋าอันนี้นะคะ เป็น แอล วี Corset นะคะ อันนี้มีลูกค้าสั่งมา มีออเดอร์มาก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ถักโบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถักให้ดูไปด้วยกันเลยนะคะ ไปเริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวใช้เป็นไหมคอตตอนนะคะ ไหมคอตตอน เป็นสีโอนติน เพื่อนๆถักสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีน้ำตาลเข้ม เริ่มแรกเลยนะคะ โบที่อยู่ต้องการถักวันนี้นะคะ ประมาณความยาวก็คือสี่เซน อิ๋วจะขึ้นต้นที่โซ่ยี่สิบนะคะ ขึ้นต้นโซ่นะคะ ม้วนนะคะ เป็นห่วง จับล็อกไว้ สอดเข้าไปในห่วง พันหนึ่งครั้ง ลอดห่วง ดึง พันหนึ่งครั้งลอดห่วง เป็นหนึ่งโซ่นะคะ พันหนึ่งครั้งลอดห่วง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบโซ่นะคะ ครบแล้ว เราก็จะเริ่มถักนะคะที่ โซ่ที่สองนะคะ โซ่ที่หนึ่ง โซ่ที่สองนะคะ เหมือนเดิม ก็คือการถัก X นั่นแหละนะคะ เหมือนเดิมเลย หนึ่ง เอ็กซ์ ต่อไปนะคะ หลักถัดไป สอง เอ็กซ์ ถักไปทั้งหมด สิบเก้า เอ็กซ์ นะคะ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ แทงลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา พันหนึ่งครั้ง ลอดห่วงสองห่วง เจ็ด เอ็กซ์ แล้วนะคะ เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ครบแล้วนะคะ สิบเก้า เอ็กซ์ หนึ่งแถว เริ่มแถวใหม่นะคะ โซ่หนึ่ง กับชิ้นงานค่ะ ถัก X เหมือนเดิมนะคะ จนจบแถว ถัก X ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิมจนจบแถวนะคะ วันนี้อยู่ต้องการที่จะถักนะคะ สิบหกแถวค่ะ ตอนนี้กำลังแถวที่สองนะคะ จะถักทั้งหมด สิบหก แถว แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเนี่ยจะถักยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ให้จับน้อย เดี๋ยวถ้าเราถักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะมีพื้นที่ตรงนี้ให้เราจับเยอะ เยอะขึ้นก็จะง่ายละค่ะ อันนี้โซ่หนึ่งแล้วนะคะ ก็กลับด้านนะคะ พลิกชิ้นงานนะคะ แล้วก็เริ่มตรงนี้เลย ช่องแรกนะคะ ถัก X เหมือนเดิมนะคะ แทงลงไปเกี่ยวหนึ่งครั้ง พันแล้วก็ลอดห่วง ถัก X ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ ถัก X ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ เหมือนเดิม เดี๋ยวอยู่จะถักให้ได้ทั้งหมด สิบหก แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาสอนเย็บนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ก็ได้ครบแล้วนะคะ สิบหก แถวนะคะ ก็จะล็อกไหมนะคะ แล้วก็ตัดเลย แล้วก็โบมันจะมีขอบนะคะ ตัดขอบด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราจะมาตัดขอบสีน้ำตาลเข้มกันเริ่มตัดขอบนะคะ นะคะ ช่องแรกสุดริมสุดนะคะ แทงลงไป พันไหมค่ะ ลอดช่องนี้ขึ้นมา ด้านหลังก็ทิ้งปลายไหมไว้สักประมาณนี้นะคะ อย่าให้สั้นเกินไป เดี๋ยวจะเก็บไม่ ไม่ ไม่เรียบร้อยนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลอดไปช่องเดิมก็ถัก X ไปนะคะ นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะ แล้วเราก็ X ไปทุกช่องเลยค่ะ ทุกๆหลักนะคะ X ไป X ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถูกช่องไหมเนี่ย ผิดช่องแล้วค่ะ ต้องดูดีๆนะคะ ถ้าหากว่าผิดก็เดี๋ยวจะไม่สวยเนาะ ไม่เรียบร้อย บางทีมันก็มีผิดกันบ้างค่ะ ต้องคอยเช็คคอยดูเรื่อยๆ อ่า นี่นะคะ หลักสุดท้ายจะจบแถวขอบด้านนอกนี่แล้วนะคะ หลักสุดท้ายเนี่ยเราจะถัก สาม เอ็กซ์ นะคะ สอง สาม แล้วก็ ถัก X ในช่องถัดไปเลยเรื่อยๆเลยนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค หนึ่ง เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆค่ะ อ้าว หลุดประจำ หลุดทุกวันนะคะ เป็นเรื่องปกติ หนึ่ง เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆจ้ะ จนมาถึงช่องสุดท้ายนะคะ ตรงมุม สาม เอ็กซ์ ค่ะ มีหนึ่งแล้วนะ สอง สาม โอเคค่ะ กลับมาที่ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราจะคล้องลงไปตรงนี้ แล้วก็ถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ต่อหนึ่งช่องไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเก็บนะคะ ปลายไหมตรงนี้ จับไว้แบบนี้นะคะ พัน นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอีกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ ไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ ต่อหนึ่งช่องเหมือนเดิม นี่ก็จะครบสี่ด้านนะคะ ครบสี่ด้าน เราก็จะมาเย็บกัน เพื่อนๆจะปิดงานนะคะ สอดลงไปตรงนี้นะคะ พันหนึ่งครั้ง ลอดห่วง แล้วก็ล็อกใหม่นะคะ จากนั้นตัดออกได้เลย แล้วเราก็มาเก็บนะคะ ปลายไหม ที่อยู่ด้านหลัง นี่นะคะ วิธีการเดิม เหมือนกันถักโบครั้งที่แล้วนะคะ ที่สอนไป เก็บไหม ใช้เข็มถักนะคะ สอดไปตรงนี้ มันจะยากสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างแน่น ก็ต้องค่อยๆทำไปเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ พันปลายไหม ดึงนะคะ ให้ลอดออกมา ปลายไหมลอดออกมาแล้ว แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ มาตัดนะคะ ปลายไหมที่ไม่เรียบร้อยออกให้เรียบร้อย โอเค ตัดได้เลยนะคะ เช็คดูถ้าตรงไหนยังไม่เรียบร้อยก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยม ทีนี้นะคะ เราก็จะต้องมาเย็บ ให้เป็นรูปโบแบบนี้ เพื่อนๆดูนะคะ เราจะต้องพับ กึ่งกลางก่อนนะคะ ด้านนี้เป็นด้านหน้าชิ้นงานนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหลัง ด้านที่เรา ซ่อนปลายไหมไว้เนี่ยนะคะ จะเป็นด้านหลัง พับนะคะ ด้านนี้ด้านหน้านะ แล้วก็เย็บจุดกึ่งกลางค่ะ เพื่อนๆกะกะเอานะคะ เย็บประมาณบริเวณตรงนี้นะคะ หนึ่งเซนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะ เย็บขึ้นลง เนี่ยนะคะ แทงทะลุอีกด้านหนึ่ง เย็บขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ สลับไปมา ย้ำย้ำไป สักห้าหกครั้งนะคะ ให้มันติดกัน เนี่ยค่ะ ให้ ชิ้นบนกับล่างนะคะ ติดกันยึดกัน โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะใช้ได้ละ ตอนนี้เราก็จะยึดตรงกลางไว้ได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องพับนะคะ หนึ่งด้าน แล้วก็เย็บ โอเค นะคะ ดูให้มันอยู่กึ่งกลาง พอ อยู่จุดกึ่งกลางแล้วเราก็เย็บเลย แทงขึ้นลงไปมาเหมือนเดิม แทงย้ำๆนิดนึงนะคะ เวลา ใช้งานก็จะได้ทนทาน ไม่หลุดง่าย นะคะ แทงตัวนี้ให้มายึดติดกับตัวตัวตรงกลางเนี่ยนะคะ ยึดไปมา อีกสักครั้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะ หนึ่งข้างนะคะ ต่อไปเราก็จะทำอีกข้างนึงนะคะ เหมือนกัน พับเข้านะคะ กะจุดกึ่งกลางแล้วก็เย็บนะคะ เย็บให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลย นี่นะคะ เย็บตรงนี้กับตรงนี้ ให้ติดกัน โอเคค่ะ แน่นแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ได้เป็นรูปโบแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เย็บมุกคาด นะคะ สองแถวแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆชอบแถวเดียวก็สามารถทำแถวเดียวได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าเออมันเยอะเกินไปสองแถวนะคะ สามารถปรับได้เลย ทำหนึ่งแถวก็ได้ กะให้มันอยู่ตรงกึ่งกลาง การเย็บมุกคาด เราจะไปเริ่มกัน เราจะเริ่มเย็บนะคะ ตรงส่วนด้านล่างตรงนี้ ถ้าโบขนาดนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ ดู ว่า โบของเพื่อนๆนะคะ จะต้องใช้ มุกกี่เม็ดนะคะ อันนี้เป็นมุกขนาดสี่มิล อยู่ใช้สี่มิลนะ แล้วก็โบเท่าขนาดของอิ๋วเนี่ย ใช้เจ็ดเม็ดนะคะ จะพอดี ถ้าโบเพื่อนๆเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ดูขนาดเอานะคะ ใส่ให้มันคาดไปแล้วมันพอดี จำนวนเม็ดกี่เม็ดก็ต้องลองปรับเอานะคะ อันนี้หกละ เจ็ดนะคะ เจ็ดเม็ด คาดไปค่ะ อ้อมไปนะคะ นี่มัน จะพอดีกับ พื้นที่ตรงนี้นะคะ คาดจากตรงนี้ ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เย็บเลย แถวแรกเนี่ยเราจะไม่เย็บให้มันอยู่กึ่งกลางเลยนะคะ เพราะว่าเราทำคาดสองแถว เราต้องให้ชิด ชิดด้านขวาก่อนนะคะ ชิดด้านขวาสักนิดนึง เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับอีกหนึ่งแถวนะคะ เราให้สองแถวเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางของโบ แต่ถ้าใครที่จะทำแบบแถวเดียวนะคะ ก็กะให้แถวเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ทีนี้เราจะทำอีกหนึ่งแถว กลับขึ้นไป ร้อยอีกเจ็ดเม็ดค่ะ เอาจะแทงมือตัวเองแล้วนะ โดนเป็นประจำนะคะ โดนจนชินแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด งานแฮนด์เมดนะคะ กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นงานเนี่ยไม่ง่ายเลย ต้องทุ่มเทนะคะ แล้วก็ อดทนด้วย มีสติสมาธิ อยู่ถักทุกวันนะคะ วันละ สิบเจ็ด ชั่วโมง ตื่นตีสี่นะคะ ถักตั้งแต่ตีสี่ จนถึงประมาณสี่ทุ่มทุกวัน สายตานี่ก็ต้องบำรุงกันบ้างนะคะ เพราะมันต้องเพ่ง ต้องใช้ทั้งวัน ปวดตามากๆเลย ตอนนี้นะคะ พอเราคาดไปแล้วสองแถวเรียบร้อยนะคะ เราก็ดึงให้มันตึงๆนะคะ ดึงให้ตึง อย่าให้หย่อนนะคะ แล้วเราก็เก็บได้ด้านหลังนี้เลย ล็อกด้ายไว้ ล็อกย้ำๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดได้ ล็อกให้แน่นหนาเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ โบสองอันที่อิ๋วจะต้องใช้นะคะ ตกแต่งชิ้นงานในวันนี้ เดี๋ยวอิ๋วก็จะเอาไปติดนะคะ กับหูกระเป๋าแบบนี้ อันนี้เป็นหู แอล วี Corset นะคะ จะเป็นกระเป๋าที่มีหูข้างเดียวนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โบที่สอนถักในวันนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ถัก X ธรรมดาเลยค่ะ ทุกๆคนทำได้นะคะ ลองลองดู สำหรับโบอีกแบบหนึ่งที่อยู่สอนไปแล้วนะคะ ก็ลองไปดูย้อนหลังได้นะคะ จะเป็นโบอีกแบบหนึ่งน่ารักเหมือนกันนะคะ แบบนั้น ทำไม่ยากเหมือนกันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อยู่ก็ขอฝากนะคะ โบนะคะ แบบนี้นะคะ ไว้ให้เพื่อนๆลองหัดทำนะคะ ค่ะ ครั้งหน้านะคะ อยู่จะมาสอนอะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันอีกนะคะ ในการถักโครเชต์สร้างรายได้กันค่ะ สำหรับคลิปนี้อยู่ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ